สวัสดีครับ ผมพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็อาหารเช้าก็ทอดไข่ ทอดไข่กับปลาทูครับ ปลาทู ปลาทูทอดตัวหนึ่ง อุ๊ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย เบิดเลย กับแจ่วบอง นี่แจ่วบองครับ โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใด๋ได้ว่าไปเหี่ยบับลง ไคอยู่บัดนี้หม้องนี้มันเป็นแป้น เหี่ยลงดินนี่สมน้ำหน้าแน่เนาะ โอ้โห โอ้ย มามากินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอ้ย เสียเลือกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะ กินข้าวนำกัน โอ้ย อยากสิตั้งแต่บ่ได้เอาเดี๋ยวขากล้องมานำ มานี่นะครับ น้ำรองคอมาก่อน เออ ข้าวใหม่ก็เหนียวนี่ให้ อืม อืมเบิ่งกูสิมัก อ้างพี่อ้างน้องดีหลาย ขวมบับลงเกือบบ่ได้กิน อื้อเนาะ ปลาทูตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับเบิดมื้อ เอาไปหยังหลายกับชีวิต แจ่วบองกับมะกอก มะกอกบีบลงใส่ โอ้ย แซ่บ อืม ตอนปลาแดกมันสะอ่อน โอ้ ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง เออเนี่ยมาบ่บ้านอื่น ขึ้นตัวมาบ่มื้อ
มาแล้ววันพุธนั่นเลย
เด้อ ครับผม ไปอิ่มหมดละ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้ออิ่มหมดละ คำหนึ่งเนาะ ครับผม สวัสดีครับผม